วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านขุนแปะ อำเภอจอมทองของจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางจากตัวเมืองของเชียงใหม่ มาในหมู่บ้านนี้ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ถ้าใครมีรถส่วนตัวก็สามารถขับรถขึ้นมาได้เลยค่ะ วันนี้เรามาพักที่บ้านขุนแปะมีนากระท่อมน้อยโฮมสเตย์ ที่นี่แอบน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย และก็ไปลุยกันต่อ เราขึ้นมาจุดแรกก็คือจุดชมวิวของหมู่บ้านเลยนะ ที่นี่สวยมาก อากาศโคตรดีเลย happy
กับข้าวในวันนี้นะคะ น่ากินมาก
เขากินแต่อย่างนี้กันนะ
สวัสดีค่ะ จุดเดิมแต่ว่าจะเป็นแสงเช้านะ ไม่ได้เจอแสงเช้าแบบนี้นานมาก
ว่าไปไหนเนี่ย ไกลครับ ครับ ใช่ครับ
ใครที่มาบ้านขุนแปะในช่วงนี้ เราก็จะได้เห็นนาขั้นบันไดที่กว้างและสวยมาก
อามุชเบอร์ เดี๋ยวเราจะไปลองมัดดูนะคะ มัดอันไหนได้บ้างคะ
หนึ่งแปลงน่ะหนึ่งต้น
นี่คือมุมที่สองของเรานะคะ อู้ว้าว
เราต้องขอบคุณพี่กาละแมที่พาพวกเราไปถ่ายรูปหลายจุดมาก วันนี้เราโคตรมีความสุขเลย เพราะได้รับพลังบวกจากคนที่นี่ไงล่ะ
โอ้โหครับ
โอ้ดอกไม้มาให้ด้วย
อ่า
<laughs> ใหญ่มากอ่ะ
เดี๋ยวเรากินข้าวกันแป๊บนึง เดี๋ยวทำผัดกะเพราให้
โอเคค่ะ
กะเพราครับผมรอแป๊บนึง
เอาแบบง่ายๆเลยนะพี่
ง่ายๆไม่ต้อง
เอาข้าวนิดเดียวพอ
ค่ะข้าวไม่ต้องเยอะ
ใช่ใช่ครับ
เอาจริงๆนะ เรามาที่บ้านขุนแปะ สิ่งที่เราประทับใจที่สุดก็คือผู้คน คนที่นี่น่ารักมาก ต้อนรับพวกเราอย่างดี กลับบ้านยังมีของติดไม้ติดมือมาให้อีก
น่ารัก
เออ น่ารักมากอ่ะ เหมือนมาเที่ยวบ้านญาติเลยอ่ะ
ใช่
ขณะนี้เราก็กลับแล้วนะคะ ก่อนกลับพี่เขาก็ทำกับข้าวให้กินอีกรอบ ก็กินไม่หมดอยู่ดี นี่ ขอบคุณนะคะที่พามา คำว่าขอบคุณภาษาปากกยอปากกยอ คือตับลือนะคะ
ตบรื้อ
ตับลือ